ภาคเหนือจะมีฝน 70% ของพื้นที่จังหวัดที่ฝนตกหนักแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากนะครับก็หลายพื้นที่เพิ่งจะมีน้ำท่วมผ่านไปด้วยซ้ำภาคอีสานครับวันนี้จะมีฝน 60% นะครับหลายจังหวัดจะยังคงเจอฝนตกหนักอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีขยับมาดูภาคกลางก็ฝนไม่แพ้ภาคอีสานนะครับอยู่ที่ประมาณ 60% แล้วก็จะมีฝนตกหนักแถวแถวจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีและสระบุรีครับ
ภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเจอฝนหนักหน่อยนะครับ 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและที่จังหวัดตราดนะครับห่างฝั่งถ้าเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้วันนี้ก็หนักเหมือนกันครับมีโอกาสเจอฝน 60% ของพื้นที่จะตกหนักหน่อยที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาและที่ภูเก็ตนะครับห่างฝั่งถ้าเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเช่นเดียวกันส่วนกรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเจอฝน 60% ของพื้นที่อากาศโดยรวมค่อนข้างเย็นนะครับถ้าฝนจะตกจะมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆถึงช่วงค่ำนะครับ